ยังอยู่กับอาจารย์ พายัพวชิโรนะคะท่านอาจารย์พายัพวชิโรท่านสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้เรามาคุยกันถึงชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกลัคนาพิจิกดียิ่งพ้นคิดยิ่งกว่าเผ่าพันธุ์จะได้ภรรยาสิ่งสินครามครันศัตรูอาถรรพ์ทำไม่ได้เลยนะคะก็ชาวราศีพิจิกอาจารย์จะมีนิสัยรูปร่างลักษณะยังไงคะอาจารย์ภาพรวมอะค่ะ
ภาพรวมนี่ก็จะมีทั้งความความความการพยากรณ์ในมุมของเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มราศีพิจิกที่ว่าด้วยพระอาทิตย์คือกลุ่มชาวราศีแมลงป่อง
ค่ะ
กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีความเฉลียวมีความปราดเปรียวแต่ตามตามโหราศาสตร์สากลนะฮะแล้วก็
ค่ะ
มีการที่มีความคิดซับซ้อนแล้วก็จะมีมุมมองของอารมณ์ที่ อาจจะสลับขั้วระหว่างอารมณ์ที่มีความเป็นปกติกับอารมณ์ที่ซ่อนลึกอยู่ภายใน
ค่ะ
เขาเรียกว่าหัวแมงป่องกับหางแมงป่องก็ประมาณนั้นนะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในมุมมองของชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าว่าโดยอาทิตย์ก็ประมาณนั้นแต่ถ้ามาว่าโดยจุดลัคนาราศีพิจิกนะฮะก็คือว่าลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับก็จะมี
ค่ะ
พลังงานเนี่ย ที่ผูกพันอยู่กับดาวที่เรียกว่าดาวเกษตรเจ้าเรือน
ค่ะ
ดาวเกษตรเจ้าเรือนราศีพิจิกก็ได้แก่ดาวดาวอังคารนะฮะดาวอังคารดวงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะของสมดุลอารมณ์ทางด้านที่ทางด้านที่ต้องแสดงออกกริยาที่ต้องชัดแจ้งลักษณะของการกระทำที่ค่อนข้างชัดเจนในการในอิริยาบถต่างๆว่าจะเป็นการพูดการกระทำการแสดงออกต่างๆรักชัดเจนโกรธชัดเจนเกลียดชัดเจนอันนี้คือกลุ่มของ ผู้ภาพโดยภาพรวมของชาวราศีพิจิกซึ่งราศีพิจิกเองเนี่ยฮะจะจะมองก่อนว่า ถ้าบุคคลที่เกิดในราศีพิจิกโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่มีความขยันมีความมานะอดทนตามเกณฑ์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการผลักดันและการพัฒนาชีวิต ในส่วนสำคัญของชาวราศีพิจิกเองโดยส่วนหนึ่งคือว่าเกี่ยวกับเรื่องของราศีพิจิกเองเนี่ยมักจะมีเสน่ห์ด้านความรักเป็นพิเศษ
ค่ะ
เนื่องจากว่าโครงสร้างของกลุ่มราศีพิจิกเองเนี่ยนะครับ จุดเรือนปัตตนิของราศีพิจิกที่ได้แก่ราศีพฤษภ
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวเรือนที่ มีผล ในมุมมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเรียกว่ามุมเล็งกัน
ค่ะ
ซึ่งในกรณีนี้นี่อิทธิพลของทางราศีพฤษภจะส่งถึงราศีพิจิกได้โดยชัดเจน ทั้งเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์นิยมเพราะราศีพฤษภเองเป็นราศีที่มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรราศีซึ่งส่งผลถึงราศีพิจิกได้โดยค่อนข้างที่จะชัดเจนพอสมควร ฉะนั้นชาวราศีพิจิกเองจึงมีเสน่ห์มากเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามและความรักความชอบใจ
ค่ะ
ฉะนั้นเองก็ สิ่งสำคัญคือของชาวราศีพิจิกคือต้องควบคุมเสน่ห์สักหน่อยนะครับ
ค่ะ
โดยเพราะโดยส่วนใหญ่ชาวราศีพิจิกเองเนี่ยจะ
เสน่ห์เยอะ
หัวแมงป่องก็จะมีหางแมงป่องนะฮะมีเอ่อมีสภาวะของเอ่อเขาเรียกว่าโลกใบที่หนึ่งก็อาจจะมีโลกใบที่สองซ่อนไว้เล็กๆโลกสองใบนะครับประมาณนั้นทีนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชายและท่านผู้หญิงก็ต้องระวังตัวกันไว้และควบคุมจิตใจ
ในเรื่องคำอารมณ์
ในเรื่องของความใช่คำความสุขและกามอารมณ์
เขาเรียกว่าอะไรนะคะอาจารย์เบญจกามารมณ์พวกนี้ใช่ไหมคะเออนะคะ
ประมาณนั้นครับ แต่ก็อาจจะว่าถ้าบุคคลที่ควบคุมได้แล้วเนี่ยก็ถือว่าจะก่อประโยชน์ไปคือทำให้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมุมเสถียรในการบริหารชีวิตถ้าบุคคลที่ควบคุมไม่ได้นะนี่ก็บอกก่อนว่าปัญหาวุ่นวายยุ่งยากบางเลยอาจจะออกมาว่าเฮ้ยผมมีโลกสองใบนะอะไรประมาณนั้น
ค่ะ มีโลกส่วนตัวสูง
<laughs> สองใบฮะสองใบมีใบหลักกับใบรองครับผม
ใช่ไหมคะ สองใบ ค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าจะเก็บความลับเก่งไหมคะอาจารย์ราศีนี้
คนราศีพิจิกเองเนี่ยจะมีความในใจอยู่ค่อนข้างเยอะมีความซับซ้อนซ่อนกลในใจทั้งความรู้สึกที่อาจจะอยู่อยู่ในมุมของ การสะสมไม่ว่าจะเป็นการโกรธการเกลียดจะไม่แสดงออกนะฮะแต่จะเก็บซ่อนไว้ในใจแต่ไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าจะรอวันและเวลาในสภาวะของการที่จะแสดงออกเพื่อ
ค่ะ รอเวลา
เพื่อใช่เพื่อชำระในสิ่งที่เขาต้องการทางจิตใจ
ชำระแค้น
อาจจะประมาณนั้นก็ได้ครับผม
สิบปีก็ยังไม่หาย
อ๋อเป็นแบบภาพยนตร์จีนนะครับผมนะฮะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
นี่คือเขาเรียกว่าตนุลักษณ์นะคะหรือดาวประจำตัวของชาวราศี
พิจิกฮะ
ราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกนะคะก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับ เก็บความลับเก่งมีโลกสองใบอาจารย์บอกนะคะ
ครับผมครับ
โลกสองใบมีโลกส่วนตัวแล้วก็เบญจคามารมณ์นะคะแล้วก็เป็นราศีพิจิกเนี่ยเป็นภพมรณะของดวงเมืองหรือดวงโลกเป็นราศีธาตุน้ำอาโปธาตุนะคะ ชั้น ชั้นสองนะคะเรียกว่า เอ่อเรียกว่าอะไรนะคะอาจารย์ อาโปธาตุชั้นสอง
นะ
แล้วก็จะมีความ นิ่มด้วยเหรอคะอาจารย์
ก็เรียกว่า
แข็งทั้งแข็งทั้งอะไรนะคะ
สถิตราศีนะฮะเป็นสภาวะของราศีที่มีอนุของกระแสธาตุน้ำอยู่อย่างเรียกว่าต่อเนื่องนะฮะไม่ขาดสายเหมือนเราเปิดก๊อกน้ำนะครับ
สติราศี ค่ะ ค่ะ
ในราศีธาตุเนี่ยจะแบ่งเป็นธาตุหนึ่งธาตุชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามธาตุชั้นที่หนึ่งเนี่ยหมายถึงถ้าเราเปรียบในสิ่งที่ใกล้ตัวเราเกี่ยวเรื่องธาตุน้ำเปรียบเสมือนแม่น้ำมหาสมุทรที่ใหญ่ที่มีการไหลเชี่ยวกราด
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นราศีธาตุน้ำที่สองคือราศีพิจิกนี้นะฮะที่เป็นอาโปธาตุเรียกว่าธาตุน้ำที่สองเนี่ยจะมีการไหลต่อเนื่องเป็นน้ำคลองที่มีการไหลต่อเนื่องและกระแสน้ำไม่รุนแรงมากนักนะฮะไม่ขาดสายแต่ยังคงมีการไหลเรื่อยๆของมันอยู่
ค่ะ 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 อืม
นี่คือกระแสของธาตุน้ำในราศีพิจิกครับผม
ค่ะแล้วตอนนี้อาจารย์ดาวประจำตัวธนูลักษณ์ตอนนี้ไปอยู่ ที่ราศีตุลภพวินาศดาว ประจำตัวคือดาวอังคารนะคะเป็นเจ้าเรือนที่หนึ่งภพตนุแล้วก็เป็นเจ้าเรือนอริตอนนี้อริมาอยู่วินาศแล้วก็ตนุมาวินาศอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะ
คือไอ้กรณีกรณีตรงนี้นะฮะคืออันนี้ก็ต้องโดยโดยส่วนรวมก่อนว่าเป็น ดาวโครงสร้างดาวจรเป็นดาวที่เข้ามาก่อเกิดกิริยาใหม่ก่อก่อปฏิปฏิปฏิกิริยาของต่ออารมณ์ต่อ
ค่ะ
สิ่งที่เป็นสิ่งรอบตัว
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยดาวอังคารเนี่ยถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรของราศีพิจิก
ค่ะ
เรียกว่าเป็นดาวที่เป็นตัวนำธงที่เวลาคุณจะขึ้นทาราศีพิจิกทุกครั้งคุณต้องมองที่ดาวอังคารตัวนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันในดาวอังคารดวงนี้โคจรเข้าสู่ราศีตุลนะฮะซึ่งโคจรเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะฮะแล้วจะย้ายออกจากราศีตุลคือวันที่ สี่ ธันวาคม
ค่ะ
ทีนี้ดาวอังคารที่อยู่ราศีตุลเนี่ยนะฮะในลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็บอกว่าราศีตุลเนี่ยเป็นภพวินาศ อังคารเข้าราศีตุลเนี่ยมีสภาวะของตำแหน่งเป็นประ ตำแหน่งมาตรฐานของอังคารเนี่ยหมายถึงพลังงานที่อ่อนลงเบาลง
ค่ะ
ทีนี้อังคารเนี่ยมันหมายถึงหลายอย่าง ทางอังคารตัวนี้หมายถึงศักยภาพของตัวตนบุคคลพอพอเวลาเราร่างกายอ่อนลง เบาลงหรือ พลังงานลดลงมันเหมือนกับซึมเศร้าหน่อยๆเหงาหน่อยๆหรือร่างกายไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นปัจจุบันสามารถถ่ายได้ว่าชาวราศีพิจิกโดยบางส่วนนะฮะจะมีกิริยาของอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องของบางทีบางครั้งการเบื่อการเซ็งการที่ร่างกายรู้สึกไม่ค่อยแข็งแรงเลยรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงง่ายนะฮะนั่นก็คือกลุ่มของชาวราศีพิจิกที่จะเกิดผลต่อสุขภาพของร่างกายส่วนในเรื่องต่างๆที่มีผลเกี่ยวข้องกันเนี่ยในภพวินาศเองเนี่ยครับเป็นภพที่บ่งบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ไม่สามารถที่จะมีผลในการทำอะไรให้เกิดผลความสำเร็จได้
ค่ะ
จึงจึงกล่าวได้ว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้นะฮะถ้าจะผลักดันหรือจะสร้างสรรค์อะไรต่างๆก็ตามมักจะเกิดการติดขัดปัญหา
ค่ะ
เรียกว่าต้องค่อยๆ
ก็ต้องรอ
ใจเย็น
อ่าต้องรอใช่ไหมคะอาจารย์
ๆอย่ารีบนะอย่างน้อยเนี่ยถึงวันที่สี่ธันวาคมถ้าคุณถ้าชาวราศีพิจิกจะ ทำหรือจะพัฒนาอะไรก็ตามพยายามที่จะรอเวลาสักนิดหนึ่งให้เข้าสู่ประมาณเดือนธันวาคมต้นเดือนประมาณวันที่สี่ขึ้นไปแล้วดาวอังคารย้ายราศีจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกแล้วก็จะมีพลังงานสูงขึ้นเรียกว่าเข้าสู่ตำแหน่งมาตรฐานเกษตรก็ทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีสภาพของการพัฒนาชีวิตได้
ค่ะ ดีขึ้นเออ
ดีขึ้นนะครับผม
แล้วก็ตอนนี้ร่วมกับดาวเราดาวอาทิตย์นิดนึงอาจารย์ดาวพระอาทิตย์มาจากภพกัมมะตอนนี้มาร่วมกับดาวอังคารเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะอาจารย์
เอาสำหรับดาวอาทิตย์นะฮะที่เข้ามาในในความหมายของภพกัมมะที่เข้ามาในร่วมกับอังคารที่อยู่ในราศีตุลคือปัจจุบันเนี่ยราศีตุลเนี่ยจะมีดาวอยู่หลายดวงด้วยกันไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
ดาวพุธ
ค่ะ
และก็ดาวอังคารนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาคุยกันต่อนะครับว่าอาทิตย์ดวงนี้เมื่อเข้ามาสู่ภพราศีตุลแล้วเนี่ยเข้าสู่ความหมายภพวินาศและเป็นภพกัมมะถ้าจะเอาโดยความหมายเลยมาถึงสภาวะการงานหรือการกระทำเรื่องภารกิจต่างๆทั้งหลาย เมื่อเข้ามาสู่ราศีตุลในตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าอาทิตย์เนี่ยดำรงตำแหน่งในราศีตุลคือเป็นนิจคือพลังงานอ่อนมากๆเลย
ค่ะ
ทำให้สภาวะการผลักดันและการสร้างสรรค์โอกาสในเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้เนี่ยกำลังใจมันหาย
ค่ะ
แรงกระตือรือร้นหรือแรงขับเร่งต่างๆมันบางเบาลง
ค่ะ
ทำให้ช่วงนี้อาจจะเป็นเหนื่อยๆหน่ายๆหรือเบาๆเกี่ยวกับเรื่องของผลสภาวะการงานหรือถ้าอาทิตย์หมายถึงการตั้งเป้าหมายเพื่อจะนำพาพัฒนาชีวิตเข้าไปถึงจุดเป้าหมายนั้นมาปัจจุบันเป้าหมายการงานที่เราตั้งหวังไว้ปัจจุบันนี้เกิดการชะลอตัวไม่สามารถเป็นไปได้ตามประสงค์ที่เรานึกคิดครับผมประมาณนี้
ยังไม่เดินหน้า
ไม่เดินหน้าฮะต้องรอ
ต้องรออ่าเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมคะตอนนี้ทั้งดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารนะคะซึ่งเป็นคู่ศัตรูนะคะอยู่ภพวินาศเพราะฉะนั้นแล้วก็ดาวพระอังคารก็มาตรฐานก็เป็นพระเกษตรเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านรอคอยให้เลยวันที่สี่มีนาตามที่
สี่ธันวาคมครับผม
ท่าน สี่สี่ สี่ธันวาค่ะขออภัยค่ะสี่ธันวาคมนะคะดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารโคจรเป็นแบบรายเดือนนะคะเพราะฉะนั้นอีกไม่นานแล้วนะคะท่านรอคอยนิดหน่อยนะคะหลังจากนั้นท่านก็จะดีขึ้นนะคะแต่ในทางหลักโหราศาสตร์ด้วยทั้งหมดมีสิบสองราศีดาวราศีพิจิกราศีเดียวนะคะที่ยกเว้นกรณีถ้าเกิดดาวอยู่ภพวินาศก็เปรียบเสมือนกุมลัคนานะคะเพราะฉะนั้นก็จากร้ายก็คงไม่ร้ายแรงมากนะคะก็อาจารย์ก็ท่านก็บอกไปแล้วนะคะช่วงนี้อาจจะเหนื่อยอาจจะท้อแท้บ้างแต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้รออีกนิดเดียววันที่สี่ธันวาคมนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะอาจารย์ตอนนี้เราไปต่อดาวอีกวงน่าสนใจตอนนี้ ดาวเขาเรียกว่าดาว ดาวพระราหูเราไปดาวบาปเคราะห์ก่อนไหนๆก็บาปเคราะห์แล้วนะคะ
อ่าอ่าครับผมได้ครับผม
ดาวบาปพระเคราะห์ดาวพระราหูไทยมัวไทยเมาไทยพระราหูดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะพันธุภพที่สี่แล้วก็ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพปัตตนินะคะปัตตนิ แล้วก็เรียกว่าได้องค์เกณฑ์ด้วยแต่จะองค์เกณฑ์หรืออะไรแบบไหนเนี่ยต้องฟังจากระดับปรมาจารย์เท่านั้นเชิญเลยค่ะอาจารย์
คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าดาวราหูนี่คือเงาคราบ ซึ่งจะเกิดจากแรงการคำนวณของการมองถึงสภาวะเงาคราบระหว่างโลกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ในกรณีที่กระแสของดาวราหูเนี่ยเข้ามาสัมพันธ์เล็ง ลัคนาของชาวราศีพิจิกเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเล็งมานานแล้วเดี๋ยววันที่สามสิบมีนาคมศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็จะเกิดการสัญจรออกจากราศีราศีพฤษภไปเข้าสู่ราศีเมษ
ค่ะ
แต่ทีนี้ความหมายของราหูเนี่ยเวลาเข้ามาตั้งป้อมเล็งลัคนาเนี่ยมันจะมองว่าราหูในราศีนี้นะครับ จริงๆแล้วราหูราศีพฤษภเนี่ยเป็นราหูทรงฤทธิ์แปลกๆคือราหูราศีพฤษภเนี่ยจะมีฤทธิ์อย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
แน่นอนว่าจะทำให้ชีวิตเกิดการผันผวนปั่นป่วนก่อน แต่จะสร้างฤทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของถ้าไปสู่ในสิ่งที่เกิดการนิยมชมชอบและหมายปองหมายอยากจะได้และขอให้ทำจริง ก็จะประสบความสำเร็จได้อันตรงนี้ที่เรียกว่าองค์เกณฑ์
ค่ะ
ฉะนั้นเองนะครับว่าเราก็ต้องมามองกันว่า ราหูตรงนี้เวลาเล็งลัคนามันเกิดอะไรขึ้น ลัคนาเนี่ยนะฮะที่ผมบอกคือพลังงานของอาทิตย์ที่เป็นพลังงานอนุภาคของอาทิตย์ ที่คำนวณต่อเวลาเกิดและพื้นที่เกิด เวลาดาวราหูเข้ามาสัมผัสตั้งมุมเล็งลัคนาเนี่ยเท่ากับว่าราหูกำลังเข้ามาสัมผัสกับแสงของอาทิตย์ซึ่งเป็นแสงแห่งชีวิต
ค่ะ
ตรงนี้ทำให้ชีวิตเกิดการผันผวนปั่นป่วนราหูความอยากกระทำความอยากจะได้หรือความอยากที่จะให้ทุกอย่างเป็นไปตามความหมายมาตรปรารถนา เมื่อมาเล็งลัคนาแล้วหรือเล็งอาทิตย์แล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ยโลดแล่นไปตามความหมายมาตรปรารถนานั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเวลาคนเราพุ่งไปข้างหน้ามากๆเข้า มักจะไม่ค่อยใส่ใจองค์ประกอบต่างๆทั้งหลาย ฉะนั้นเองนะในบางตำราจึงบอกว่าราหูตรงนี้ทรงฤทธิ์สูงคือพุ่งไปข้างหน้าเลยเขาเรียกว่าองค์เกณฑ์มีกำลังแรงสองก็จะทำให้ชีวิตปั่นป่วนเพราะว่ามีแต่ความตั้งหวังที่จะกระเถิบไปข้างหน้าอย่างเดียว
ค่ะ
ทำให้ไม่เกิดการระมัดระวังการรักษาฐานรอบข้าง
ค่ะ
มันทำให้เกิดปัญหาได้ง่ายๆ
ค่ะ
อย่างยิ่งที่ว่า จากลัคนาราศีพิจิกราหูอยู่ในโครงสร้างของตัวปัตตนิก็ยังส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของความรักการชมชอบเกิดความผันผวนปั่นป่วนในฐานะครอบครัวและความรักไปด้วยยิ่งดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีพิจิกแล้ว ก็ยิ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการโอนย้ายการเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางไม่เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางตามความหมายมาตรปรารถนาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหนทางชีวิตหรือเปลี่ยนความรักความหลง
ค่ะ
เป็นเช่นนี้อยู่เสมอๆไปครับผม
ค่ะก็ดาวพระราหูนะคะ มีอิทธิพลมากท่านอาจารย์พายัพก็ได้บอกไปแล้วนะคะแต่ดาวราหูยังได้เขาเรียกว่ามาตรฐานเป็นเกณฑ์เกณฑ์ที่แข็งแรงด้วยใช่ไหมคะอาจารย์เป็นเกณฑ์คีตะเขาเรียกว่าคีตะคีตะนะ
ใช่ครับ องค์เกณฑ์ใช่ฮะ
องค์เกณฑ์นะคะเป็นองค์เกณฑ์คีตะ ก็จะคีตะสัตตะต้อง คีตะสัตตะต้องภูมิเมนอสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้แม้นชาติหนึ่งตัวเวรอัปลักษณ์ก็ดีคุณย่อมแสดงให้ยศนั้นเสมอพงนะคะเพราะฉะนั้นดาวพระราหูองค์นี้ก็จะมีการเขาเรียกว่า ช่วงนี้ก็จะมีหุ้นส่วนคู่ครองเพศตรงข้ามใช่ไหมคะอาจารย์มาปฏิสัมพันธ์
ใช่ครับ ก็แล้วแต่การบริหารนะครับเรื่องพวกนั้น <laughs>
ต้องบริหารให้ดีท่านอาจารย์บอกแล้วต้องบริหารให้ดีเนื่องจากเป็นพินทุบาทด้วยนะคะพินทุบาทก็คือจุดเสียจุดช้ำจุดรั่วจุดมองจุดที่ต้องระมัดระวังด้วยมีคนมาปฏิสัมพันธ์เยอะแต่ก็ท่านก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะ เนื่องจากสำคัญมากนะคะอาจารย์ตรงนี้ค่ะ
เพราะดาวราหูเป็นดาวความหลง
ค่ะ
ถ้าเกิดการการที่ไม่ระมัดระวังหรือเกิดการผิดพลาดเรื่องของความเข้าใจได้เนี่ยมันทำให้ชีวิตมันเซ
ค่ะ
เขาจึงบอกว่าไอ้ตรงนี้คือจุดเปราะนะ
ค่ะ
จุดที่ต้องระมัดระวังถ้าเราควบคุมสติตัวเองได้ทุกอย่างก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับผมนะฮะ
ทุกอย่างก็จะดีนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้เรามี สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระดมศิลคุณเสริมสวัฒโนและชมรมโหราสตรีนานาชาตินะคะตอนนี้ก็เปิดให้บริการการเรียนการสอนแล้วนะคะทุกวันนะคะท่านสามารถ ไปเรียนระบบออนไลน์ onsite ได้เลยนะคะมีคณาจารย์หลายๆท่านที่มีความรู้มากด้วยความสามารถแต่ละท่านแต่ละวิชาแต่ละแขนงนะคะก็ท่านใดสนใจติดต่อเรียนนะคะก็ติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะหรือติดต่อไปทางสมาคมตอนนี้ก็มีของท่านอาจารย์ดรพินโยนะคะเปิดคอร์สใหม่นะคะตั้งแต่วัน วันพฤหัสนะคะวันเสาร์วันพุธนะคะ แล้วก็มีทั้งบรรยายฟรีมีทั้งจ่ายเงินนะคะ onsite และก็ออนไลน์นะคะท่านสามารถติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้นะคะ ก็ เรียนก็แสนจะถูกมากนะคะก็ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะ ติดต่อไปตามเบอร์หน้าจอหน้าจอแล้วก็ราคาเนี่ยแสนจะถูกเลยค่ะอาจารย์ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว
จริงๆถือว่าเป็นกิจกรรมของสมาคมที่เป็นการช่วยเหลือสังคมในการที่ทำให้สังคมเนี่ยมีความรู้ในเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์แล้วสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ซึ่งปัจจุบันเองเนี่ย
ค่ะ
คนหลายๆคนรับพิษโควิดมาจากการประกอบการงานต่างๆบางคนก็ตกงานบางคนก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรายได้ต่างๆอาชีพนักโหราศาสตร์หรืออาชีพนักพยากรณ์สามารถที่จะสร้างรายได้ให้ท่านได้ในบางส่วน
ค่ะ ค่ะช่วยเหลือท่านได้
ช่วยเหลือท่านได้ในบางกรณีถึงแม้ว่าอาจจะเริ่มต้นจากการค่อยๆเป็นค่อยๆไปซะก่อนแต่ก็เรียกว่าเป็นการช่วยเหลือสังคมที่ดีของสมาคมครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาพักเบรกกันสักครู่ค่ะ